โอ้ว่าไง Ming มาทำอะไรเนี่ย อ๋อ สูงพอจะถ่ายถึงด้วยเหรอ
プラズマアーマーいけるぜ、避けろ。借りは返したぜ。
Ming ตัวละครจากฝั่ง The Sister หรือให้เข้าใจง่ายก็คือฝั่งบุกนั่นเอง Ming อยู่ในคลาสของ Duelist เป็นตัวเปิด site ให้กับเพื่อนร่วมทีม แล้วก็เป็นตัวนำหน้าทีมเลยก็ว่าได้ บางทีก็กดไปเจอคนเล่น Ming แล้วก็ไม่ยอมเปิด site ให้ ไม่ก็เปิดไปก็ตายก่อนอะไม่รอคุณเลยแหวแต่ถ้าจะเจอคนเป็นงานก็ถือว่าเป็นงานจริงๆนะ และ Ming เนี่ยก็เป็นตัวละครที่เตี้ยที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ คือกูรู้ว่านางสูง 166 ที่สูงกว่าคานามิก็จริงอะแต่ว่าถ้าคุณไปเล่นในเกมแล้วคุณไปยืนเทียบอะแทบจะสังเกตได้ว่านางแม่งดูเตี้ยสุดๆไปเลยอะ ขนาด skin legendary แม่งยังอยู่เตี้ยพูดตรงมุกนะเว้ย main Ming ทั้งหลาย Passive Skill ก็คือเมื่อเราทำ damage ใส่เกราะของศัตรูเนี่ยจะทำการรีเกราะของตัวเองเล็กน้อย ก็คือมันเอาไว้ช่วยให้เรากันไฟ1-1แล้วมีโอกาสชนะมากขึ้นนั่นเอง ในส่วนของ skill Q จะทำการยิงบอลสายฟ้าออกไป ถ้าเกิดว่ามีศัตรูโดน skill บอลสายฟ้าเนี่ยลูกบอลก็จะทำงานเองโดยอัตโนมัติ หรือจะกด Q อีกครั้งหนึ่งก็ได้ ถ้าเกิดศัตรูโดนเนี่ยทำการลดเกราะของศัตรู 20 หน่วยต่อฮิต และคนที่โดนเนี่ยจะติดสถานะเคลื่อนที่ช้าลงชั่วขณะหนึ่งคือมันเป็น skill ที่ตัดแค่เกราะจริงๆนะ ถ้าเกิดคุณเอาไปยิงใส่ศัตรูที่แบบไม่มีเกราะ มันจะติดแค่ slow แต่แบบ มันไม่มี damage แค่นั้นเลย และ skill จะอยู่ 3 วินาที และ 6 วิถ้าเราอัปเกรดเพิ่มเวลาของ skill และ skill มี cooldown อยู่ที่ 25 วินาที และ 20 วิถ้าเกิดว่าเราอัพลด cooldown skill
設置完了。プラズマフィールド使用。プラズマフィールドシュート。
หลามลูกเรียน
敵残り1名。
โดดไป
借りは返したぜ。
距离战斗结束还剩40秒。
プラズマフィールドシュート。
对面的舞台上只剩下独，只要聚集起大家的力量，就一定能改变很多事情。
Ultimate Skill จะใช้คอร์สทั้งหมด 6 คอร์สเมื่อเรากดใช้จะได้รับเกราะชั่วคราวมา 100 หน่วย และจะทำให้เวลาที่เราทำ damage ใส่ศัตรูเนี่ยจะได้เกราะเพิ่มขึ้นด้วย ถ้าเกิดว่าตอนเรา ulti อยู่เนี่ยแล้วโดนยิงจนเกราะหมดเนี่ยก็จะถือว่าหมดไปเลย เพราะมันเป็นเพียงแค่เกราะชั่วคราวเท่านั้น มันจะเป็นเกราะสีเขียวที่จะค่อยๆลดไปเรื่อยตามเวลา ก็ใช่มันแค่เอาไว้มันเป็น ulti กันตายเฉย
プラズマフィールドシュート。プラズマアーマー展開。アーマーをかっぱらボコボコにできてすっきりした。よし、
只要聚集起大家的力量，
さあ次は
就一定能改变很多事情。
返したじゃねえな。プラズマフィールド、プラズマフィールドシュート。よし、さあアーマーをかっぱら俺もその前からやってきたぜ。
只要聚集起大家的力量，就一定能改变很多事情。
どれが私でしょう。わかるかな？
距离战斗结束还剩40秒。这就是最后的希望了。
誰かが俺に銃口を向けて爆弾を拾ったぜ。
对面的舞台上只剩下独唱了呢。
ในส่วนของ Awake ที่ 1 เมื่อเกราะของเราแตกเนี่ยเราจะวิ่งเร็วขึ้นชั่วขณะหนึ่งใช่แค่นั้นเลย ในส่วนของ Awake ที่ 2 เมื่อเราใช้ skill Q โดนศัตรูเนี่ยจะทำการเติมเกราะชั่วคราวให้กับเรา มันก็คือการดูดเกราะของศัตรูมาเป็นเกราะของเราแค่นั้นเอง
プラズマフィールド使用可能。
หลังเข้าหลังเข้าบนหัวบน
溶ければいい。
ボコボコにできて
มันอยู่ข้างบนนี้ไงไปละบอมอยู่ไฟ
敵の火力雑魚どもが。
敵残り1名。
หลัง
誰かが俺に銃口を向けて。
アタック側の勝利。
敵はもう立てないみたいだな。
遠くに敵の姿があります。
プラズマフィールドシュート。アンガーをかっぱら。プラズマフィールド、プラズマフィールドシュート。閃光弾、上から攻める。
炸弹携带者被击倒了。
ダウンしちまった。間近に迫って
距离战斗结束还剩40 秒，炸弹携带者被击倒了。
前線に敵はもう立てないみたいだな。そのまま寝てな。
守りきれなかった。这就是最后的希望了。
プラズマフィールド使用可能だ。
ในส่วนของ Awake ที่ 3 ตอนเราใช้ skill Q เนี่ย ถ้าเกิดเราอยู่ในวงของ skill Q จะทำการรีเกราะของเราให้เล็กน้อย คือมันน้อยแบบน้อยเวอร์เลยอะและก็อย่างหนึ่งคือไม่ค่อยมีคนใช้ด้วยซ้ำมันแบบคุณจะไปยืนแช่ skill ทำไมอะจริงไหมเพราะงั้นเชื่อผมอย่าไปใช้เลยใช้ Awake 2ดีกว่า รอมัน buff Awake 3ก่อนค่อยไปใช้อะเชื่อกูแต่ว่ามันบอกว่าทำ
ได้ไหม
Awake 3จะไอ้นี่ เมื่อถูกยิงจะไม่ เสียไอ้นี่เลย จะไม่เสียเอฟเฟกต์ไอ้รีกอตะกี้ ก็ใครจะใช้
เวกสองเลย
ในส่วนของไกด์ที่ผมจะมาพูดก็อาจจะใช้ skill Q เป็นหลักซะมากกว่าเพราะว่าอย่างที่บอก Ming เป็นตัวเปิดเพราะงั้นส่วนใหญ่ Ming ก็จะพึ่งของ skill Q เนาะเพราะว่า ulti ก็เป็นแค่เพิ่มเกราะเฉยๆ skill Q ของ Ming เนี่ยสามารถที่จะใช้พังพวก gadget ต่างๆของศัตรูได้ไม่ว่าจะเป็นป้อมปืนไอ้อันเล็กๆของแมวไอ้เครื่องกันอาณาเขตของโนบุนากาบล็อกของลีโอนาหรือแม้แต่โดรน heal ของน้องมะพร้าวเองก็พังได้เช่นกันหรือแม้แต่อุปกรณ์อย่างเครื่องกันระเบิดแล้วก็ alarm ไอ้เครื่องกันระเบิดก็ initiator อะไรสักอย่างนึงแหละแม่งเรียกยากชิบหายเลยกูแต่ว่า skill จะไม่ทำงานเองเนื่องจากว่า skill Q ของ Ming เนี่ยจะเป็นต้องโดนตัวของศัตรูเพื่อจะทำงานแต่ว่าตัวของ gadget ต่างๆเนี่ยถ้าเกิด skill วิ่งผ่านมันจะถือว่าไม่ทำงานเพราะงั้นเราจำเป็นต้องกด Q อีกรอบนึงซึ่งก็แนะนำเลยว่านี่ก็สิ่งที่ควรทำมากถ้าเกิดคุณเล่น Ming เพราะอย่างแรกเลยก็คือมันจะช่วยทำให้คุณกับเพื่อนเนี่ยเข้า site ได้ง่ายแบบง่ายจริงๆนะไม่ต้องกลัวโดนแมวต่อหรืออะไรพวกนั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นพวกที่แบบว่ารู้ว่าเนี่ยแมวมิเชลเนี่ยมันจะมาตรงนี้นะมาตรงนี้บ้างอะไรบ้างเนี่ยก็แนะนำว่าเอา skill เคลียร์ไปจบแค่นั้นเลยแค่นี้เข้า site ได้แบบชิวๆแล้วไม่จำเป็นตัว ไม่โหเฮียวิ่งยัดเลยสัตว์
ขึ้นแล้ว
ไม่จำเป็นต้องใช้ ulti ขณะที่เกราะเราหมดก็ได้ อย่างที่บอกไปว่า ulti ของ Ming เนี่ยจะเพิ่มเกราะมา 100 ก็จริง แต่อย่าลืมไปว่ามันเป็นเพียงแค่เกราะชั่วคราวเท่านั้น ต่อให้เราจะยิงศัตรูได้เนี่ยมันก็จะเป็นเกราะชั่วคราวอยู่ดี เพราะงั้นผมแนะนำว่าตอนที่เกิดเราเปิด site ไปเนี่ย
โอ้ย
ถ้าเกิดเกราะเราแบบลดเกือบหมดเนี่ยผมแนะนำว่าให้รีบเปิดเลยดีกว่า
เข้าหลังเข้าสองหลังเข้าสอง
เพราะว่ามันจะช่วยให้เรานั้นมีโอกาสที่จะกัน fight กับศัตรูแล้วชนะขึ้นก็ได้ แต่อย่าลืมว่าตอนเราใช้ ulti เนี่ยจะมีแอนิเมชันที่เราเสียจังหวะอยู่ด้วย มันจะเป็นเป้านิ่งเลยแหละ ผมไม่แนะนำว่าถ้าเกิดเราเปิด ulti ไปแล้วให้ไปหลบนะ เพราะว่ามันจะเสียเปล่าเลย ก็นั่นแหละ มันจะลดแบบลดไปเลย ถึงแม้ว่า ulti ของ Ming เนี่ย ถ้าเกิดว่าโดนยิงจนหมดเนี่ย ก็ถือว่าหมดเลยก็จริง แต่อย่างน้อยมันก็เป็น skill ที่ช่วยกันตายได้ในระดับหนึ่งแบบตัวถึงมากเลย อันนี้แนะนำเลย กูเจอมากับตัวละ และถ้าเกิดว่าในทีมคุณมีคนเล่นซินเทียที่เป็นงานแบบเป็นงานจริงๆอะ แล้วคอย sup คุณอยู่ตลอดเวลาบอกเลยว่าโอ้โหจะเป็น combo ที่หวานเจี๊ยบที่สุดเลยแหละ
只要聚集起大家的力。
โอเคก็จบไปแล้วสำหรับ Ming คือ Ming เนี่ยเป็นตัวละครที่เปิด site แบบมันคือ duelist แบบเฉพาะเลยอะส่วนตัวผมมองว่า Ming เป็นตัวละครที่มือใหม่ก็เล่นได้นะ เพราะว่าอย่างที่บอกกันว่าอย่างที่รู้กัน skill Q ก็เอาไว้ตัดเกราะของศัตรูแล้วก็เด้งเกราะเองได้ และส่วนของ ulti เนี่ยก็เพิ่มเกราะมา 100 หน่วย แต่ว่าข้อเสียของ Ming เนี่ยก็คือบางครั้งเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นเฉพาะคนแหละ คือบางคนส่วนใหญ่ที่เล่น Ming เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเปิด site กัน ไม่ก็ไปเปิดคนเดียวแล้วก็แบบคือแบบไม่รอคนอื่นเข้า site ตามอะประมาณนั้น อันนี้ก็แล้วแต่คนนะว่ามันบางคนอาจจะเล่นดีบางคนอาจจะเล่นไม่ดีก็ได้ หรือไม่ก็บางทีก็ bad อะไรวะ bad day เออจริงผมก็เป็นมันมีหลาย footage เลยบางอันผมแบบ bad day แล้วก็ไม่ได้ใช้อะเฮียกูเคย <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับใครที่อยากติดตามผมแนะนำว่าให้ไปติดตามผมได้ที่แฟนเพจ Facebook ของผมเลย บางครั้งผมจะไปลงอัปเดตพวกเกี่ยวกับข้อมูลของ Strinova บางครั้งบางคราวบ้าง คืออาจจะบางทีก็เป็นของเซิร์ฟจีนกับเซิร์ฟ global ก็ปนๆกันไปหน่อยแล้วกัน คือตอนนี้เซิร์ฟก็พยายามไล่เซิร์ฟจีนให้ทันอยู่แบบทันแบบอย่างนี้แล้วนะ ก็แนะนำว่าให้ไปติดตามเพจผมแล้วกันถ้าเกิดคุณอยากได้ข้อมูลของ Strinova คือบางทีกูอาจจะลงหรือไม่ลงบ้าง ถ้าเกิดกูไม่ลืมหรือก็ขี้เกียจนะ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะผม bye จ้า
敵はもう瀕死だよ。
みんな
そこでそうした私の獲物が取られた。
無事に守れたね。